YG โต้ด่วนด่วนข่าวลือโรเซ่ BLACKPINK เกี่ยวข้องกับยาเสพติด YG Entertainment ตอบโต้ข้อกล่าวหาโรเซ่ BLACKPINK เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก่อนหน้านี้ภาพถ่ายของโรเซ่และพระเอกรุ่นพี่คังดงวอน ก่อให้เกิดกระแสข่าวลือทางออนไลน์ว่าทั้งคู่กำลังออกเดทกันรวมถึงข้อกล่าวหาว่ามีการพัวพันกับเรื่อง ยาเสพติดหลังจากภาพถ่ายถูกโพสต์โดยริคาโด ทิชชี่อดีตหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างสรรค์ของเบอร์เบอรี่ เมื่อภาพดังกล่าวถูกแชร์บนโลกออนไลน์ชาวเน็ตบางคนอ้างว่าเห็นหลักฐานยาเสพติดบนโต๊ะ ชาวเน็ตพบหลักฐานว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นเท็จและบัญชี BLACKPINK บัญชีหนึ่งแชร์ว่าพวกเขาได้ส่งอีเมลไปยัง YG Entertainment เพื่อเรียกร้องให้ดำเนินการทางกฎหมายสำหรับการหมิ่นประมาทก่อนที่ต่อมาภาพเหล่านี้จะถูกลบทิ้งหลังจากข่าวลือเรื่องการใช้ยาที่ถูกกล่าวหา เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน YG Entertainment ได้กล่าวถึงข่าวลือดังกล่าวโดยระบุว่า เรากำลังดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ละเมิดสิทธิและความเป็นส่วนตัวของศิลปิน ขณะนี้เรากำลังตรวจสอบและเฝ้าดูผู้ที่สร้างและเผยแพร่ข่าวลือเหล่านี้ เราจะไม่ตัดสินและจะตอบสนองอย่างแรง BLACKPINK มีกำหนดแสดงที่โคเชย่าในวันที่ สิบห้า เมษายนและการดำเนินการอย่างรวดเร็วจาก YG Entertainment ถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องโรเซ่จากความคิดเห็นที่เป็นอันตราย